14:30 นครับ
นี่ตากผ้าเต็ม
14:30 นสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
มีแม่ชีไหม ไม่มีครับ
อ๋อผมรู้แล้วพี่
ใช่
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ วันนี้จะถึงแล้วนะครับ
งานเราอยู่ข้างบน
ใกล้จะถึงแล้ว
ยกพานขึ้นเลยนะครับยกไว้นะครับ ตะก้มครับเงยหน้าขึ้นเลยครับเงยหน้าขึ้นมองหน้าหลวงปู่เลยครับยิ้มไว้นะครับสาธุครับผม
เสื้อดำนายอำเภอนะ นางอำเภอนะเป็นนางนะ เป็นนางอำเภอที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะ
คนไหนครับ
นั่นไหนเสื้อดำนู่น
โอ้ครับผม
นางอำเภอดอยหลวงนะ
<laughs> นางอำเภอไม่ใช่นางอำเภอ แต่เป็นนางอำเภอ โอ้
สวยนะถ่ายด้วยนะ
นี่เสียตั้ม FC
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC ตั้มดั้มซิ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผมพี่
ตั้มดำ
ครับสวัสดีครับวางได้เลยนะครับ
แล้วไม่ได้เห็นหน้า
ขอบคุณครับผมวางน้ำได้เลยพี่แกะเป็นน้ำมงคลได้เด้อแบ่งน้ำแกะไว้ครับ <laughs> นี่ อันนี้นางอำเภอครับ
นายหรือนางครับ
นางเลยเนาะ ครับ
เพื่อนเราจะป้องก็เป็นผู้หญิงนะ
เป็นผู้หญิงครับ
เพชรบุรีนะเนี่ย
ครับเอาเลยพี่เอาเลย
ผู้หญิงนะเป็นลูกศิษย์ผมนะสมัยนั้นครับ
อันนี้ท่านเป็นผู้หญิงเป็น
ผู้หญิง
นายอำเภอเนาะ
นายอำเภอดอยหลวงครับ
ครับนายอำเภอดอยหลวงครับ
ขออนุญาตถอดแมสได้ไหม
ได้ครับได้ ถอดไม่ได้ ถอดได้ถอดได้
ได้ไหม เป็นภาพสวย
เย็นนี่ทำวัดเย็นก็6 โมง แต่ตอนเช้าก็6 โมงเช้าก็
เป็น เคยเห็นแต่นายอำเภอนะครับอันนี้ท่านเป็นผู้หญิงนะครับเป็นเขาจะเรียกอะไรนางอำเภอป่ะ
นางอำเภอ
เนาะ
ตำแหน่งก็ต้องนายอำเภอดิ
เนาะนายอำเภอแหละครับเนาะ
เชียงรายมีนายอำเภอเป็นผู้หญิงนี่น่าจะเป็นคนที่สอง
ท่านเป็นผู้หญิงครับผม
มีสองน้องจะป้อง ผู้หญิง
เงยหน้าขึ้นเลย
โอเคครับโอเคครับ
ตรงนะไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับเนาะไม่ต้องก้มครับผม ไม่ต้องก้มนะครับ จับไว้นะครับแม่เนาะนั่งตรงๆนะไม่ต้องก้มนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
จะเลี้ยวแล้วนะครับจะเลี้ยวแล้ว
เดี๋ยวจะเลี้ยวละเดี๋ยวจะเลี้ยวละ
คุณแม่จับไว้ได้คุณแม่นะจับน้ำเลย
แต่เลยครับแต่
อันนี้นะครับชื่อเต็มๆครับนี่ โรงเรียนดอยหลวงนะครับราชมังคลาภิเษก เรียกยากครับ อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายครับหลวงตาท่านจะพักจำวัดที่นี่ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับนี่ขณะนี้ท่านธุดงค์มาถึงแล้ว ซึ่งท่าน นายอำเภอนะครับท่านก็มารับเนาะ
อันนี้ถวายไหมครับ
<laughs> หลวงตาเคาะหัวให้ครับเอ้าให้อีก2 รอบให้3 รอบเลยครับโอ้เขาถ่ายไม่ทัน
มันซึมเข้าไปได้เลย
ครับ หลวงตาท่านไม่เคาะผ้าให้คุณตานะครับแต่ว่าท่านเคาะหัวให้ตั้ง3 ทีเมื่อกี้ครับ
นี่ครับผมไม่ไกลครับ ดอยหลวงนัก
มังคลา
มังคลาครับ
27 โลห่อนนี่ เอ๊ะ เมื่อวานนี้
เนาะ ยกไว้เลยเป็นหน้าอกเงยหน้าขึ้นเลยครับผม พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะ
วันนี้อากาศไม่มีแสงแดดทั้งวันเลยนะครับ
สาธุครับ
อากาศไม่มีแสงแดดทั้งวันเลย โรงเรียนดอยหลวงนะครับ ราชมังคลาภิเษก
อำเภอเนาะ ได้อำเภอเนาะ
มีกรณีพิเศษนะถ้าเป็นผู้หญิงเป็นนางเนาะ
นางอำเภอ เปลี่ยนเป็นนางผมเลิกเสียบ่
สู้เลย
โอเค
ไม่ต้องก้มหน้าเลยขอบคุณครับขอบคุณ
นี่ก็เจ้าหน้าที่นะครับ สยามรวมใจนะครับพี่ๆท่านมา ร่วมส่งหลวงตานะครับจนถึงที่หมายท่านก็มารับพร นะครับรับพรก่อน นะครับตอนนี้ถึงแล้วครับ
ติดตามมาหลายวันแล้วครับหลวงปู่ รอบที่สี่
รอบที่สี่
เพื่อนบ้านผมครับ
รอบที่สี่ท่านบอก
เดี๋ยวก่อนถวายน้ำผึ้ง รอบที่สี่แล้ว
สองไปได้วันนี้
ตอนนี้เข้าด้านในแล้วนะครับนี่เลี้ยวแล้ว
โอ้
โอ้ นี่ครับเลย
แอมจ้านี่คือเป็นคนแล้ว
สุนัขตัวนี้ก็เดินส่งหลวงตาถึงที่หมายเหมือนกันครับ ตอนเย็นนี้ต้องหาข้าวให้กินแล้ว <laughs> ถ้า ไป ส่งหลวงตาก่อนครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำไปรอเลยเนาะ ยกน้ำไปรอครับขยับเข้ามาครับยกน้ำไปเลย ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นครับผมไม่ต้องก้มครับ นั่งตัวตรงๆนะครับ นั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มครับ
คณะคุณครูค่ะหลวงตา
คุณครู
ไม่ยิ้มครับไม่ยิ้มครับไม่ยิ้มครับ
ครับสาธุ
นี่นี่ปูนี่นี่ปู
ห้องน้ำข้างในมีไหมครับ
มี
ห้องน้ำอยู่ข้างในครับผม
ห้องน้ำข้างในปู
มีห้องน้ำข้างในครับ
เตรียมพร้อมตลอดเลย ลืมเลยลืมน้ำส้มเนื้อไปเลย
พี่พุทธทำอะไรพี่พุทธ
ลืมน้ำพลอย
อ่ะให้หลวงตาให้ได้พักครับ อ๋อถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วก็จะทำทุกท่านทุกคนนะครับ กับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญร่วมกัน นะครับให้กับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง ทางเพจ Facebook ไลค์ตั้มดั้มซิ่งทุกท่านทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม